สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เวียงมาซื้อ ของอยู่ตลาด เดินดูว่ามีอะไรเป็นตาแซ่บบ่ ซื้อไปฝากโบดำ เดินไปทางไหน นี่นี่นี่เดี๋ยวย่างไปสุดพุ่นก่อนเราจั่งมาใหม่เด้อ เดี๋ยว รู้จักเราด้วยนะตอนนี้นะ เราต้อง
ถอยมาหาปลาสองมือ
มันบ่มี ไปทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเราสิซื้ออิหยังเนาะ อ่ะพี่น้องเห็นแล้วเนาะ
พี่เวียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซีเลย
จำหนูไม่ได้หรอก
พี่จำผมไม่ได้หรอก
รุ่น หนูรุ่น เออวิไลใช่ไหม หนูรุ่นฟิล์ม เออไอ้รุ่นฟิล์ม
วันนั้น พี่เวียงไป พักไปไปไปงานที่ไหนนะบุรีรัมย์เหรอ
ยูใส่
บุรีรัมย์ที่ว่าผมไปร้องเปิดประตูตา
แม่เนาะหนูไปลองเปิดเหรอ
แฟนครับแฟน
โอ้ยโลกกลมมาก พี่พี่จะสั่งอันนี้ได้ไหมเฉาก๊วยนมสดเฉาก๊วยนมสด
ได้
พี่จุ่มเอาไหมเอาสองสองแก้ว
สองแก้ว
อุ้ยเดี๋ยวมีกาแฟได้วยเหรอ
เอฟซีมากเลยอ่ะ
มีกาแฟ มีกาแฟด้วยเอาไหม
เอากาแฟดีกว่า
อีรีบอ
พี่เอาเอาเป็นสวัสดีค่ะเอาลาเต้หวานไม่หวานเลยค่ะ
ลาเต้ไม่หวานเลย
ได้จ้ะจัดไปเลยจ้ะ
เฉาก๊วยไม่หวานได้ไหม
เอ่อเอาเฉาก๊วยในสองแก้วใช่ไหม
ค่ะ
แก้วหนึ่งแก้ว
โอเค
เอาแก้ว
สองแก้วเลย
เอา
แก้วเดียว
ไม่ไม่หวานมากนะคะ
หน้าตลาด
ตื่นเต้นมาก
อยากอายบอกตอนนี้
ตื่นเต้นเหรอเขาตื่นเต้นหรอเดี๋ยวห้องมาสื่ออันนี้หาได้ซื้อขนมหานะ
ได้
อันนี้มันขนมครกมันบ่ค่ะ
จ้า
มีใส่หยังแหน่ค่ะ
มีข้าวโพดแล้วก็ของจ้ะ
อะไรนะคะ
ข้าวโพดแล้วก็ของ เราขอดูเลยได้
เอาเอาเอาร่วมกันค่ะ เอาสองกล่องกันเลยค่ะ สแกนได้บ่
ได้
เป็นจักบาทค่ะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะคะทุกคน อันนี้เป็นใส่อีเด้ไปยืนนี่ ก็ได้ อันนี้เป็นใส่เอ่อ พี่ขอยืนหน่อยนะ ไม่เป็นไรครับ อันนี้นะทุกคน <laughs> ขนมครกโบราณเนี่ย เพิ่นบอกว่ามันมีใส่ข้าวโพดกับ กับใส่หอม เดี๋ยวเราสิบ่เอาน้ำตาลเพิ่นหลาย ลอง ลองใส่นิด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 เดียวนิดเดียวนิดเดียว คือ <laughs> เออ แกะบ่ออก ซื้อ หาซื้ออิหยังไปฝากโกดำ
อ๋อมันต้องเทอย่างนี้เหรอ
ใช่ มัน มันต้องแบบโรยๆอย่างเงี้ยใส่นิดเดียวนะ
อ๋อขนมครกโบราณ
ขนมครกโบราณแม่น
อ๋อไม่เคยเห็น
บ่ใส่หลาย ชิมนะทุกคน ไม่มีไงใส่ข้างใน แบบนี้ อืม อืม ใส่ข้าวโพด อุ๊ยอร่อยอะ
อร่อยเหรอ
แซ่บอีหลีอะไรนะคะ ได้ค่ะ <laughs> ได้เลย
พี่ที่ให้ให้
ได้ค่ะ
อุ้ยอายแหม
<laughs>
เอาใจอายแหม ถ่ายถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ จ้าหนึ่งสองสามค่ะ
อ่ะ
มามาพี่ถ่ายให้มาพี่ถ่ายให้อันนี้
พี่ถ่าย ค่ะ
เออโอ้ยโปรโมทร้านเพิ่นพร้อม โอ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ
ไปกินต่อ อืมใส่ข้าวโพดแซ่บต่อไป ต่อไปกิน หอม
นี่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 
ไส้หอม อืม อืมที่จริงบ่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
ใช่ไหม
แซ่บอืมแซ่บไปเลย ปิดไว้ก่อน
ชิมหน่อย
พี่ผมชิมเลยเพิ่นสิถ่ายรูปบ่เพิ่นจั่งใดนะแซ่บมันกินให้แหน่ตอนหนึ่ง เก็บไว้แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บอีหลี
ขนมโบราณ
ขนมครกโบราณ
อ๋อแต่มันก็หวานอยู่แล้วเนาะในแป้ง
มันมันหวานแล้วนะแต่อร่อยแล้ว เก็บไว้ ชิมกันก่อน อืม อืมแซ่บหวาน เฉาก๊วยชากังราว แม่นบ่ อืม บอกเพิ่นว่าบ่เอาใส่ อั่น หลาย น้ำตาล
อืมหนูลงใส่น้ำตาลให้มันวะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษ
<chuckles>
ลืมค่ะ
พี่กินได้อยู่ อร่อยค่ะ
แม่รีวิวจาก
<chuckles>
หนูจะเป็นตัดเอาจิ้ม
อืม สามารถมาซื้อได้นะคะทุกคน พี่น้องอยู่แถวแถวค่าย หน้าค่าย อั่น พลหก ค่ายโสกเชือกแหมพี่น้อง บ้านโสกเชือก ตลาดหน้าค่าย มีขายมื้อใดแหน่ล่ะ
มีอังคารพฤหัสค่ะ แล้วก็
อังคารพฤหัส
ใช่ค่ะ ถ้าจันทร์พุธศุกร์จะเป็นตลาดบ้านเปือย ใช่เกือบ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะลูกสาวแม่นค่ะ
ลูกสาวเหรอคะ อยู่มอไหน
อยู่มสี่ค่ะ
มากค่ะ ค่ะ
ไอ้ต่อยอันนี้ต้องใส่ร้านหน้าตัวเองน่ารัก
ได้ค่ะ
เอาหน้ารัก
หาซื้ออิหยังไปกินพี่น้อง เราจะซื้ออะไรดีนะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ผู้สาว ผู้สาวส่ำน้อย
โอ้ย
พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับ พี่น้องแฟนเพลง แฟนเพลง บ้านโสกเชือก อุ๊ย นี่ไงขนมที่พี่อุ้มมัก
จึ๊บ
อืม ขนมพี่อุ้มมักขนมอันนี้ ขายจั่งใดคะ โอ้ ยี่สิบ อันนี้ใช่ไหมคะ เอากล่องหนึ่งเนาะ
จ้ะอันหนึ่งกล่อง
เอากล่องหนึ่ง
เอากล่องหนึ่งค่ะ
เอาแบบร้อนๆได้บ่คะ แหม โอน ลองเพลงให้ฟังกันนะบาด ยี่สิบนะคะ อ่า เอาแบบนี้ เอ้ยขายหยังเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปสั่งหมาล่าไว้ได้ไหม
อ่าได้ค่ะ
คน
อ่าได้
โอ้ย
หนูถ่ายเห็นปะคะ
อ่าค่ะ
หนึ่งสองสาม เชิญค่ะ
มันมาเนี่ยค่ะ ไปไหมคะ
งั้นหนู
สาม สามปีกับบ่พอเทื่อนึงได้นี่แบบ
หนูถ่ายให้ก็ได้ค่ะ
จ้ะ สวยสวยสวย แม่นถือให้น้ำแน่
หนึ่งสอง
จ้าขอบคุณค่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สิซื้อหยังน้อเนี่ย ซื้อหยังน้อบาด แต่คือตอนนี้ก็ได้แล้วล่ะขนม แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง
ขอนะคะ
ที่ผมมีเงิน